วันหยุดแบบนี้หลายคนอยู่บ้านเปิดแอร์กันอยู่ใช่ไหมคะ เพราะว่าสภาพอากาศร้อนเหลือเกิน กรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ เขาก็ได้ออกมาแจ้งเตือนนะคะ วันหยุดนี้สำหรับพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศไทย อากาศนั่นคือร้อนถึงร้อนมากมาติดตามข่าวนี้พร้อมกันค่ะ ทางด้านของท่านรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ท่านก็เปิดเผยถึงลักษณะอากาศในสัปดาห์นี้ค่ะคุณผู้ชม มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนยังคงแผ่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ประกอบกับยังมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย ในช่วงนี้ประเทศไทยของเรานะคะ ในเขตภาคเหนือตอนบนมีอากาศที่ร้อนและร้อนจัด
อื้อฮือ
ทำให้ในช่วงนี้นะคะ มีฝนฟ้าคะนองด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ต่อเนื่องเลยจนถึงวันที่เจ็ดเลยนะคะ วันนี้วันที่ห้าใช่ไหมคะ เสาร์อาทิตย์ก็ยังร้อนอยู่ และจะกลับมาร้อนอีก เนื่องจากความกดอากาศปกคลุมทำให้ฟ้าหลัวอากาศร้อนและร้อนจัดในบางพื้นที่ อุณหภูมิโดยเฉลี่ยทั่วไปณตอนนี้ สี่สิบ องศาเซลเซียสเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยในช่วงที่จะเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ฤดูฝน อากาศก็จะแปรปรวนเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ พื้นที่ตอนบนยังคงต้องระวังพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และก็ฟ้าผ่าในบางพื้นที่ ขณะที่ภาคใต้ในช่วงนี้คลื่นแรงนะคะ เรือเล็กก็งดการออกจากฝั่งค่ะ
ในขณะที่ทางด้านของท่านรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ท่านคาดการณ์ว่าในช่วงของสัปดาห์ที่สองเนี่ยประเทศไทยฝนจะตกชุกมากเริ่มมากขึ้นด้วยนะคะ เริ่มมีสัญญาณการเปลี่ยนแปลงของทิศทางลมในช่วงของสัปดาห์ที่สาม กลุ่มฝนนั้นจะเริ่มเคลื่อนตัวจากทางด้านของตะวันตกไปทางตะวันออกค่ะ แล้วก็คาดว่าจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวที่บริเวณทะเลอันดามันนะคะ ทำให้ภาคใต้นั้นบริเวณฝั่งอันดามันมีฝนตกเพิ่มขึ้นร้อยละโดยประมาณเนี่ยนะร้อยละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และเข้าสู่ฝั่งอ่าวไทย ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคเหนือ ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาเองก็จะประกาศแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบกันต่อไปนะคะ รวมถึงจะมีการประกาศเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการด้วยค่ะ
ช่วงนี้